เน้นขนคนไม่เน้นขนของเน้นความกระทัดรัดนะคะ หลังคาเตี้ยไปได้ทุกซอกทุกซอยต้องคันนี้เลยค่ะสำหรับคันนี้เป็น Toyota Hiace เครื่อง สองจุดแปด จี แอล รถปี สองพันสิบเก้า ค่ะพี่ๆคันนี้นะคะราคา เจ็ดแสน กว่าบาทเท่านั้นเองตัวบล็อกตัวสีภายในถือว่าเดิมสวยตะเข็บเดิมทั่วทั้งคันคันนี้ไม่มีเป็นรถพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำแล้วเอามาบิ้วขายอย่างแน่นอนพี่ๆท่านไหนกำลังมองหารถหน่วยงานประจำการรถที่มันเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะสามารถตรวจสอบที่มาที่ไปได้เน้นการใช้งานระยะยาวต้องคันนี้เลยเดี๋ยวทรายพาไปชมแบบทุกซอกทุกมุมอยากได้รถตู้ hiace เอาไว้ใช้งานอยู่รับชมคลิปนี้ให้จบห้ามพลาดนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆที่กำลังมองหารถตู้เอาไว้ใช้งานทุกท่านเลยนะคะวันนี้มาพบกับทรายเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะกับช่องรถตู้มือสองทรายเพชรยนต์นะคะวันนี้นะคะทรายอยู่กับ hiace หรือว่าเป็นรถโม่งน้อยหน้าใหม่อีกหนึ่งคันนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่เป็นสาวก Toyota Hiace อยู่แล้วนะคะทราบกันดีประโยชน์ของเขานี่ก็คือทรงเล็กกระทัดรัดนะคะไปได้ทุกซอกทุกซอยนะคะหลังคาเนี่ยคือเป็นรุ่นหลังคาเตี้ยเนาะพี่ท่านไหนกำลังมองหาอยู่นะคะแนะนำเลยคันนี้ราคามาดีมากนะคะและที่สำคัญคันนี้เนี่ยเป็นรถหน่วยงานปลดประจำการเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลค่ะพี่ๆเลขไมล์ก็ถือว่าพอสมควรนะคะแต่ในเรื่องของเลขไมล์คันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเลยคันนี้เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการและรถหน่วยงานเนี่ยคือเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะสามารถตรวจสอบที่มาที่ไปได้แน่นอนคือในทุกครั้งที่เขาเช็คระยะเข้าศูนย์นะคะอะไรชิ้นไหนที่มันต้องเปลี่ยนที่มันต้องซ่อมโดยเฉพาะสายพาน timing นะคะคันนี้คือได้รับการเปลี่ยนมาแล้วเรียบร้อยเอาไปใช้งานอีกยาวๆนะคะทุกๆแสนห้าเนาะเขาจะเปลี่ยนสายพาน timing นะคะคันนี้ก็คือเรียบร้อยมาแล้วเรียบร้อยจากศูนย์เลย เอาลงอะไหล่ทุกชิ้นนะคะอันไหนที่ต้องเปลี่ยนสึกหรอเปลี่ยนมาแล้วเป็นอะไหล่เดิมศูนย์ทุกชิ้นแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Hiace เครื่อง สองจุดแปด จี แอล รถปี สองพันสิบเก้า นะคะตามที่แจ้งไปเลยไมล์แสนหกนะคะราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทท่านไหนอยากจัดยอดเต็มฟรีดาวคันนี้ฟรีดาวผ่อนเริ่มอยู่ที่เดือนละ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย บาทเท่านั้นสนใจคันนี้นะคะห้ามพลาดเลยติดต่อมาหาทรายได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก แปด สอง ห้า หก หก สี่ เจ็ด นะคะตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเส้นสายรายละเอียดของตัวรถคันนี้จะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวทรายพาไปชมแบบทุกซอกทุกมุมเลย ขออนุญาตเริ่มต้นจากด้านหน้านะคะสำหรับคันนี้นะคะตัวเบาะเนี่ยคือเป็นเบาะหนังสามแถวเก้าที่นั่งนะคะแล้วก็รูปทรงฝากระโปรงรูปทรงตัวแก้มสลง slope ใดๆนะคะเข้ารูปเข้าทรงเข้าร่องเข้ารอยปกติเลยคันนี้รถเข้าใหม่นะคะล้างน้ำเปล่าเพียงอย่างเดียวเท่านั้นยังไม่ได้ทำการเขาเรียกว่ายังไม่ทำการทำสปาขัดทรงขัดสีใดๆยังไม่ได้ทำเลยแต่เบื้องต้นก็ถือว่าสวยงามพร้อมใช้อยู่แล้วนะคะกันชนกันชนหน้านะคะจากเดิมศูนย์ก็คือจะเป็นสีดำด้านเป็นสีพลาสติกแบบนี้นะคะ ก็คันนี้ก็คือมีเอ่อมีอ่าคราบนิดนึงตรงกันชนหน้านะคะ แต่เดี๋ยวเราเก็บงานให้แน่นอนอารมณ์อะไรใดๆนะคะ อันไหนที่มีการเขาเรียกว่าชำรุดรอยขูดขีดอะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวทรายเก็บงานให้เลยแบบฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่าย ระบบของเหลวต่างๆนะคะ เราดูแลให้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ แล้วก็ระบบหล่อเย็นต่างๆ เราดูแลให้ให้รถมันสวยพร้อมใช้หมดเลย แล้วก็ในส่วนของตัวเบาะเราสปาเบาะให้เลยนะคะนำรถคันนี้ไปวันนี้พรุ่งนี้นำเอาไปใช้งานได้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจคันนี้โปรโมชั่นจุใจจัดเต็มแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นแถมประกันเครื่องเกียร์เครื่องยนต์นะคะ อันนี้เดี๋ยวทรายแถมให้เลย อยากได้น้ำมันเต็มถังสกิดมาได้เลย เดี๋ยวทรายจัดการให้นะคะ ติดต่อมาตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะคะ ในส่วนของตัวล้อคันนี้นะคะ จะได้เป็นล้อกระทะขอบ สิบหก นะคะล้อขอบล้อกระทะขอบ สิบหก พร้อมฝาครอบแบบนี้นะ ฝาครอบมีรอย เดี๋ยวทรายจัดการให้อีกนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยนะ ถ้าไหนสนใจคันนี้นะคะ อย่าลืมติดต่อมาตามเบอร์โทรด้านล่างนะคะ มาไวไปไวแน่นอนสำหรับ hiace ที่มันได้เป็นเบาะหนังแบบนี้นะคะ ปกติเนี่ยได้มาบางทีไม่มีเบาะบ้างเน้นการขนของ บางทีได้มาเป็นเบาะผ้าบ้าง อาจจะรักษาความสะอาดยากนิดนึงนะคะ แต่วันนี้เบาะหนังมีมาแล้วนะคะ ห้ามพลาดเลยนะกระจกมองข้างคันนี้นะคะ เป็นรุ่นพับมือนะคะ ปรับเลนไฟฟ้านะคะ พับมือแบบนี้ นะคะ พับมือแบบนี้นะ แล้วก็เป็นงานแท้เดิมนะคะ โลโก้โตโยต้าสามารถเช็คได้ที่ด้านล่างนะสำหรับการเช็คโลโก้โตโยต้าที่อะไหล่นะคะ โลโก้โตโยต้าเนี่ยคือมันเป็นตัวประกัน confirm ว่าอะไหล่ชิ้นนี้นะคะ มันจะใช้งานได้อีก สิบ ปี ใช้งานได้ยาวๆ ในส่วนของกระจงกระจกใดๆตัวฟิล์มนะคะ สวยพร้อมใช้และนะคะ slope ใดๆต่างๆ ตรงประตูหน้านะคะ body ด้านหลัง เข้าร่องเข้ารอยเป็นรูปเป็นทรงกันเดิมๆ ปกติแบบนี้นะคะ แล้วก็อาจจะมีคราบน้ำบ้าง เดี๋ยวเราจัดการขัดปันสีทำสปาให้อีกนะคะ ไม่มีรอยลักยิ้มเลย เบื้องต้นก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ คันนี้นะคะได้เป็นรถหน่วยงานนะคะ ที่มันเข้าศูนย์ตลอด เน้นการใช้งานที่มันระยะยาวนะคะ แนะนำคันนี้เลยนะคะ ช่วงท้ายนะคะ ด้านบนอาจจะมีนิดนึงด้านบนตรงรถนะคะ เราเก็บงานให้ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ได้ทะเบียนนี้เลย เจ็ดแปดเจ็ดหก อ่ะ ฮอนฮก ฮอนฮก เจ็ดแปดเจ็ดหก แบบนี้นะคะ ช่วงท้ายนะคะ เปิดมาด้านบน อ่ะโอเคนะคะ มีแค่ตรงฝาท้ายนิดเดียวนะคะ ยังไม่ถึงตรงตะเข็บ แล้วก็ยังไม่ถึงตรงโครงหลักตรงนี้นะคะ ที่ใส่ให้ดูด้านบนตรงเมื่อกี้เนาะแล้วก็คันนี้นะคะอ่าตรงนี้อาจจะมีการถอดฝาท้ายออกไปเก็บงานนิดนึงนะคะ แต่เบื้องต้นตรงเนี้ยมันไม่ได้มีเขาเรียกว่าไม่ได้มาถึงตรงนี้ ไม่ได้มาถึงโครงหลักรถนะคะ ก็ถือว่ามีเฉพาะในส่วนของฝาท้ายเปลือกด้านนอกนิดเดียวตรงนี้เท่านั้นเอง แล้วก็ในส่วนของตัวโช้คนะคะ ตัวโช้คนี่โช้คเดิมนะคะ สภาพสวยเลยใช้งานปกติดี ไฟทงไฟท้ายไม่มีร่องรอยของการแตกร้าวนะคะ น้ำไม่มีเข้าไม่มีรั่วไม่มีซึมนะคะ ช่วงล่างนะคะคันนี้สภาพเดิมสวยนะคะ คันนี้ก็ถือว่าเป็นรถที่ราคาดีคันหนึ่งเลย ปกติเนี่ยได้มาต้อง แปดแสน up แน่นอนนะคะสำหรับตัว hiace ปี สิบเก้า ปี ยี่สิบ นะคะ แต่คันนี้นะคะได้มาในสภาพนี้ถือว่าโอเคมากในราคา เจ็ดแสน แปดหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็เป็นรถหน่วยงานที่เป็นรถปลดประจำการ ตัวเครื่องยนต์เครื่องเกียร์ช่วงล่างเนี่ยคือใช้งานดีใช้งานปกติดีทุกระบบแน่นอนนะคะ ช่วงท้ายนะคะคันนี้ช่วงท้ายนี่คือ สวยมากนะสำหรับช่วงล่างล้อกระทะนะคะล้ออะไหล่มีติดไปให้ก็ครบเลยนะคะ แล้วก็ช่วงแหนบนะคะนี่ไม่มีร่องรอยของการสนิมกินนะคะ รถไม่มีจมน้ำรถไม่มีพลิกคว่ำนะคะ อาจจะมีหม่งนิดนึงด้านบนตรงนู้นนะคะ ตามที่ชายพาเช็คพาชมเลย แต่คันนี้ถือว่าได้มาราคาดีมากนะคะ เลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเท่านั้นเอง ราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจ รถตู้ hiace นะคะโม่งน้อยหน้าใหม่ปี สองพันสิบเก้า เครื่องยนต์ สองจุดแปด จี แอล นะคะ เน้นการใช้งานเป็นหลักต้องคันนี้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับลูกค้าเก่าของสายที่เคยได้ไปได้คันนี้ไปเนาะเขาบอกว่า feel ขับคันนี้เนี่ยเหมือนขับรถกระบะเลยแน่นอนนะคะ แน่นอนเลยเพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยเขาเปลี่ยนจากปกติเนี่ยมันจะเป็นเครื่องที่อยู่ตรงด้านหน้านะคะแล้วเราก็นั่งล้อในการขับเนาะแต่นี้ก็คือเปลี่ยนแล้วนะคะ ตัวเครื่องมาอยู่ด้านหน้า แล้วก็ช่วงล้อเนี่ยจะมาอยู่ด้านหน้า ก็คือเวลาขับอะ feel จะขับง่ายขับเหมือนกระบะแน่นอนนะคะ ไฟนงไฟหน้าใดๆนะคะ นี่เลยไม่มีร่องรอยของการแตกร้าวแตกลายงานนะคะโคมไฟหน้ายังคงสวยงามสวยเงาอยู่ซูมไปจนถึงด้านในนะคะนี่ไม่มีร่องรอยของการที่โครเมียมเป็นจุดเป็นจุดลอกดำนะคะโครเมียมไม่มีลอกนะคะ ช่องกันชนด้านหน้าช่องลงช่องลมใดๆนะคะ ไม่มีช่องลมแตกร้าวนะคะคันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่สวยนะคะ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยคือก็โอเคนะแล้วก็ด้านหลังอาจจะมีหม่งนิดนึงนะคะ แต่เดี๋ยวเราเก็บงานให้แน่นอนนะคะ เก็บงานสวยนะไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ในส่วนของด้านในนะคะ ตัวเบาะ คันนี้นะคะได้เป็นเบาะหนังที่มันถือว่าสวยตึงฟูนะแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยคือไม่มีแตกร้าวไม่มีแตกลายงานเลยอ่าเข็มขัดนิรภัยนะคะ มีให้ทุกจุดเบาะนะคะนี่คันนี้นะคะสวยมากนะคะ ตัวเบาะเนี่ยไม่มีแตกร้าวไม่มีแตกลายงานเลย อยากจะใช้รถที่มันเอ่อเป็นเกียร์ manual นะคะ ประหยัดน้ำมันเดินทางกันไปเป็นครอบครัวได้ก็แนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือก ระบบแอร์นะคะ ใช้งานปกติดีเรามีรับประกันในเรื่องของระบบแอร์ด้วยนะคะ บาร์น้ำนะคะ ปกติไม่มีแต่คันนี้ก็คือติดไปให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ระบบไฟต่างๆนะคะ ใช้งานปกติดีนะคะ อุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินไม่ลงไม่แรงนะคะ ต่างๆมีครบๆแน่นอนนะคะสำหรับภายในตรงนี้เนาะซื้อสดได้นะคะ จัดไฟแนนซ์ก็ได้ อยากจะจัดยอดเท่าไหร่ก็ได้เลย ขั้นต่ำก็คือจัดยอดได้ประมาณสัก สองแสน บาทนะคะ พี่ๆท่านไหนอยากดาวน์สูงอยากผ่อนเบาก็สะกิดใจมาได้เลยนะ ในส่วนของคันนี้นะคะ Airbag มีทั้งหมด สอง ใบนะคะพวงมาลัยไม่มี multifunction นะคะสำหรับคันนี้เนาะ Airbag ทั้งหมด สอง ใบ คันนี้เพิ่งเข้าศูนย์ตอนระยะกิโลเมตรที่ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลนะคะพี่ๆก็ตอนนี้ก็คือ หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพัน นะคะ คันนี้เพิ่งจะเข้าศูนย์มา ระบบแอร์นะคะ เป็นแอร์ปรับออโต้ เอ้ยปรับ manual แบบนี้นะคะ ก็คือสั่งงานแอร์ด้านหลังก็มาสั่งงานที่ตรงนี้ได้เลย เกียร์ manual นะคะสำหรับคันนี้เนาะ ระบบเครื่องทรงเครื่องเสียงใดๆมีติดไปให้ครบๆแล้วนะคะ คันนี้เป็นรถหน่วยงานนะคะ รถหน่วยงานที่ ปลดประจำการมานะคะที่มงที่มาใดๆนะคะ สามารถตรวจเช็คได้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น จ่ายภาษีครั้งล่าสุดเมื่อไหร่นะคะ ต่อพรบครั้งล่าสุดเมื่อไหร่อะไรประมาณนี้เนาะเช็คศูนย์ครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ อันนี้ก็เช็คได้เหมือนกัน สามารถนำสำเนาเล่มนะคะ ไปตรวจสอบที่ศูนย์โตโยต้าทั่วประเทศได้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจคันนี้ รีบติดต่อมาหาทรายได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก แปด สอง ห้า หก หก สี่ เจ็ด นะคะ เน้นการใช้งานนะคะ ตัวเครื่องยนต์เครื่องเกียร์ช่วงล่างเนี่ยคือใช้งานดีปกติแน่นอน อาจจะมีด้านหลังนิดนึงนะคะ ตรงที่ทรายพาไปชมอันนี้คือถ้าไม่ซื่อสัตย์จริงไม่พาไปชมนะคะ อาจจะรอให้มันบิ้วเสร็จทำงานเสร็จก่อนแบบบิ้วเสร็จให้มันสวยก่อนแล้วค่อยถ่ายอาจจะมีการอัพราคา แต่อันนี้คือเราขายราคานี้เลยนะคะ ราคาดีมาก เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เน้นความสัตย์จริงกับลูกค้าเป็นสัดส่วนใหญ่นะคะ พี่ท่านไหนสนใจคันนี้รีบติดต่อมาตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะคะ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์สำหรับคันนี้เนาะสตาร์ทแล้วนะคะ มันเป็นยังไง ก็คือก่อนหน้านี้รถไม่ได้จอดตรงนี้จะได้ทำการขับมาถ่ายนะคะ ด้วยตนเอง ก็คือเวลาขับเนี่ย feel ขับดีนะ แล้วก็ตัวเครื่องไม่มีการอืดเลยนะคะ เหมือนขับรถกระบะคันหนึ่งเลยนะ เลขไมล์จริงคันนี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นสามพันสองร้อยแปดสิบห้า กิโลนะคะอ่ะ โอเคนะคะ ไมล์คันนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นสามพันสองร้อยแปดสิบห้า กิโล สตาร์ทแล้วติดเลยนะคะ ตัวเครื่องเรือนไมล์ไม่มีช็อตนะคะ เครื่องไม่มีสะอึกใดๆนะคะ ในส่วนของใต้ฝากระโปรงนะคะ โครงหลักด้านหน้าจะสวยงามขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันได้เลยค่ะ เปิดฝาหน้าออกมาแล้วนะคะ นี่เลยนะ ฝาหน้าสีเดิม เดิมไม่เดิมดูยังไง นี่เลยภายในอ่ะมันเป็นอีกสีหนึ่งนะคะ มันจะเป็นสีพื้นสีอะไรเดิมศูนย์ แล้วก็เขาสาดสีครั้งเดียวจากศูนย์ ก็คือมีอาจจะมีสะเก็ดสีข้างในตรงนี้นิดนึงนะคะ แต่ช่องลมช่องรูระบายอากาศนะคะ รูกลมคมกริบเลยนะคะ แบบนี้นะคะป้ายโลโก้มอกนะคะ ป้ายโลโก้คำเตือนต่างๆ ก็คือสติกเกอร์เนี่ยมันยังคงติดอยู่นะคะ คันนี้ก็คือฝาแท้สีแท้สีเดิมแน่นอน คันนี้รถเข้าใหม่ยังไม่ได้ผ่านการทำสปานะคะ มีการล้างปัดฝุ่นนิดเดียวนิดหน่อยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ รอเข้าอู่นะคะ รอเข้าอู่เก็บงานทำสปานิดนึงพี่ท่านไหนอยากมาดูคันนี้นะคะ ก่อนการก่อนการเก็บงานดูสภาพดิบๆแบบเนี้ยไปเลยนะคะ ติดต่อใส่มาได้นะคะ คันนี้ก็คือนี่เลย หัวน็อตตรงฝากระโปรงไม่มีร่องรอยของการขันขายทั้งด้านในแล้วก็ด้านนอกนะคะ โคมไฟหน้านะคะนี่รูคมๆกลมๆสวยๆเลยนะคะ แบบนี้นะคะ เป็นสีเดียวทั่วกันทั่วทั้งชุดทั่วทั้งแผ่นนะคะ ไฟหน้ายี่ห้อไทยโคอิโตะนะคะ โลโก้เช็คได้ที่ตรงนี้นะคะ งานแท้เดิมแน่นอน ตัวกรอบไฟหน้าไม่มีเหลืองไม่มีแตกไม่มีร้าวใดๆนะคะ คันนี้รถสวยงามถือว่าพร้อมใช้เลยนะ เป็นอีกหนึ่งคันที่สวยพร้อมใช้นะคะ อาจจะมีเก็บงานที่ตำหนิด้านหลังนิดนึง แต่อันนี้คือเดี๋ยวเราจัดการให้แน่นอนไม่ต้องกังวลไม่ต้องเสียเงิน ไปจัดการเองเดี๋ยวเราดูแลให้นะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจคันนี้นะคะ Toyota Hiace เครื่อง สองจุดแปด จี แอล รถปี สองพันสิบเก้า นะคะ ไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นสามพัน กิโล ราคา เจ็ดแส แปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ถ้าไหนสนใจคันนี้ห้ามพลาดเลย รีบติดต่อมาหาทรายได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก แปด สอง ห้า หก หก สี่ เจ็ด ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย บาทเท่านั้นนะคะ สนใจคันนี้ห้ามพลาด รีบมาจับมาจองกันได้ หรือท่านไหนนะคะ อยากได้สีบรอนซ์เงินก็มีคันนี้อีกหนึ่งคัน คันนี้นะคะ ราคาดี แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท แน่นอน แปดแสน อัพ แต่คันนี้ก็คือรถกิ๊บๆละ เบาะเดิมเบาะผ้านะคะ ตัวจงตัวจอกล้องถอยเซ็นเซอร์มีติดไปให้ครบนะคะ มีระบบ กุญแจที่เป็นแบบกุญแจรีโมทแล้วไม่ต้องไขอันนี้คือติดมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ สภาพสวยมากคันนี้สภาพกริบเลยนะพี่ท่านไหนสนใจคันนี้ก็สามารถติดต่อมาได้เหมือนกัน แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นหกพัน ฟรีดาวน์นะคะ สนใจคันไหนก็แคปรูปมาตาม แคปรูปแล้วก็ติดต่อมาตามเบอร์โทรซ้ายด้านล่างได้เลยนะคะ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้เลยนะสำหรับวันนี้นะคะทรายก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ